ทีนี้มาดูกันนะครับผมความแรงความคมของเจ้าตัว madeshow M10 พัดตัวนี้นะครับ ว่าจะแรงจะคมขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ไม้กวาดนะครับนี่ ไม้กวาดเลยครับนี่ไม้กวาด กับสายไฟนะครับ แข็งแข็งเลย ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ทีนี้มาดูสายไฟครับ นี่แข็งแข็งเลยเบอร์ 2.0 ครับผม นี่ นี่ครับความแรงความคมมอเตอร์ที่เขาโมมาให้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เดิมๆนะครับเขาโมมาให้เรียบร้อยนะครับ จากร้านที่ผมสั่งนะครับ คุณซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ madeshow M10 พัดนะครับผมมีลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปนะครับ ของแท้เท่านั้นนะครับ โมให้เรียบร้อยแล้ว ทั้งฟันทั้งมอเตอร์นะครับผมทั้งแบตลิเธียมนะครับ ใช้ดีใช้ทนแน่นอนครับผมนี่ดูเลยครับนี่ นับภาษาอะไรกับผมนะครับ ทีนี้ขอบคุณครับ